สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบงานสร้อยคุณภาพต่ำจากสำเพ็งนะครับ แบบนี้นะครับ และงานสร้อยสุพัตราคุณภาพสูงจากร้าน TSPT ของเรานะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูงานผมก่อนนะครับ นี่นะครับ งานผมจะเป็นงาน อันนี้สมมุติว่าลายสี่เสาก็จะมีรอยตัดลายแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนแท้กว่างานทั่วไปนะครับ หัวจรวดจะแบบนี้นะครับ สีจะเหมือนแท้มาก แล้วก็ยิ่งมีรอยตัดลายแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะซูมให้ดู นี่นะครับ จะมีรอยสี่เสาจะมีรอยตัดลายแบบนี้นะครับ ถ้างานอื่นทั่วไปจะไม่มีนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมสั่งทำพิเศษ สั่งทำขึ้นมาพิเศษครับ จะมีรอยตัดลายแบบนี้ จะเหมือนแท้มากๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวขายดีนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวสี่เสานี่ขายดีแล้วก็จะมี2ตัวที่ขายดีนะครับ อันนี้โชว์ให้ดูเฉพาะตัวขายดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ทาโร่ตะไบขอบนะครับ งานก็จะสวยแบบนี้เลย สีเหมือนแท้มาก อันนี้จะให้ดูงานแบบ งานไม่ดีนะครับ สีก็จะวาวๆหน่อยนะครับ สีวาวๆนี้เป็นงานหัวมังกรแต่ว่างานไม่ดีนะ ดูหัวมังกรก็จะรีบๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันจะออกวาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวลวดก็จะไม่มีการลบคมนะครับ จะเป็นลวดคมๆเลยครับ เป็นลวดสานแบบหยาบๆเลยครับ แล้วก็สีซีดๆนะครับ สีจะซีดๆวาวๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานห่วง เป็นงานลายห่วงเนี่ย แต่ตัวนี้สีด้านๆหน่อย สีตัวนี้ก็สีซีด ถ้าเป็นงานห่วงเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ งานห่วงเนี่ย จะมีรอยต่อแบบนี้นะครับ มันต่างจากงานร้านผมนะครับ งานร้านผมนี่จะเชื่อม จะไม่มีรอยต่อครับ รอยต่อจะไม่ขาดแบบนี้ จะเชื่อมห่วงแล้วเก็บรอยนะครับ นี่นะครับ จะไม่มีรอยนะครับ จะเชื่อมติดกันแล้วไว้ด้านใน หลบไว้ด้านในนะครับ จะมองไม่เห็นรอยขาดนะครับ แต่งานนี้ จะ เห็นรอยขาดนะครับ ถ้าหมุนเจอรอยขาดนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ถ้าหมุนไปเจอรอยขาดก็จะ อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าหมุนไปเจอรอยขาดก็จะอ้าแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเชื่อมบ้างไม่เชื่อมบ้างนะครับ แล้วก็ไม่เก็บรอยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็สีเสาอีกตัวนึงนี่ก็สีจะออกแดงๆนะครับ แล้วก็เลื่อมๆนะครับ สีจะออกแดงๆแล้วก็เลื่อมๆแล้วก็ไม่มีรอยจิกลายนะครับ ทีนี้ตัวสีเสานะครับ จะแบบเรียบๆธรรมดานะครับ แล้วก็สีจะไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยจิกลายนะครับ ต่างจากงานร้านผมนะครับ งานร้านผมเนี่ยจะมีรอยจิกลายนะครับ จะมีรอยจิกลายเหมือนแท้มาก คนบางคนบางร้านเนี่ยขายแล้วขายของคุณภาพต่ำแล้วโฆษณาว่าของมาจากที่เดียวกันหมดแต่อย่าไปเชื่อนะครับ มันหลอกขายของคุณภาพต่ำครับ ขายของราคาถูกคุณภาพต่ำครับ แล้วมันก็อ้างว่าของมาจากที่เดียวกันหมดนะครับ อย่าไปเชื่อมันนะครับ ของมาจากหลายที่นะครับ หลายโรงงานนะครับ มีคุณภาพสูง มีคุณภาพดี มีคุณภาพไม่ดีนะครับ ราคาก็จะต่างกันครับ ทางงานสีเสาทั่วไปจะไม่มีรอยจิกลายแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะมีแค่งานทองแท้เท่านั้นนะครับ ส่วนมากอะรอยจิกลายแบบเนี้ย ส่วนมากงานทองปลอมเขาจะไม่ทำนะ เพราะมันทำยากครับ แต่ว่าร้านผมมี เพราะผมสั่งทำพิเศษครับ ไม่เหมือนงานทั่วไปแน่นอน โอเคครับ